ทายยังนี่
ตายแล้ว
เอามาใกล้ๆเบิ้งพุ่น วีเบิ้งพี่น้อง
ดอกไง
พุ่น นี่ดอกไงน่ะพุ่น มันแม่นหน่อยๆดิ
ผีทั้งผีทั้งเทิงผีก็มีอยู่พุ่น
พุ่น เอาเด้อเก็บเด้อบัด
วันนี้เขาก็สิกล้องด่าได้แบบนี้
ทั้งสี่ทั้งสี่กระไร มึงดอกพี่น้อง
นี่
อือหือ
เมื่อได้เก็บ
เก็บง่ายค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ทันเมิดได้นี่ เปิดอีกก็พออีกอ่ะ
มีท่าไปอ่างย่าย
เก็บพี่น้อง
นี่ได้เพิ่นอันนี้ เห็นมันแตกก่อนนะคือมันบ่ได้
แม่ว่าสิเอาไปใส่ต้น ย่างหน้า
พี่ต้นย่างหน้าก็เอา เก็บเอาก็ได้เวลาไปปลูกเอาไปใส่ในเหงาเลย ค้างไว้ข้างๆ
งามแห้ง
เอาไว้
งามแน่มันปวดขาด้วย ปวดขาเลย
อืมแบบเดียว ไปหลายค่ะ เมื่อท่านเมิด
นี่นี่เปิ้ลดอกนึงเปิ้ล
มาดูว่าพี่น้อง
พี่ทั้งพี่เพิ่นก็บ่เก็บอีหนูดอกใหญ่ๆแน่ นี่เขาหักเอาตะกุกเลยพี่ต้องไปรับแม่ว่ะ
นี่ บ่ต้องใส่อุปกรณ์หยังดึงขึ้นมา
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบค่ะ มาเบิ่งดอกนี้เด้อ
เบิ่งดอกที่แม่เก็บออกมา
โยกนิดนึงโอ้อันนี้บ่ดอก บ่ได้
งามบ่ เบิ่ง สิกินทางละเด้
โพ่นเดียวเนาะ
เรือ ไหนอ่ะ
นี่นี่
ตรงนี้เหรอแม่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่น้อง
ไผ
จบบ่ทันจบ บ่ทันจบนี่
นี่ต้องเป็นต้องเหยียบเฮ็ดทั้งล่างหมดเดียวเดียว
เออทั้งไก่ทั้งไก่ตีนก็เปิดน้ำเนี่ยเอาแต่ทั้งเครื่อง
เออมันต้องเหยียบแตกหมดเลยที่ทั้งล่างน่ะ
นี่อีกบ่
ทั้งไก่
หาข้างล่างก่อนสั่น เขาหาทั้งคืน